สวัสดีครับ Klamasii Short News ประจำวันนี้นะฮะก็โอ้โหเพิ่งเปิดตัวซีรีส์กันมาได้ก็เรียกเลยว่าเพิ่งจะสองตอนนะฮะแต่ว่าของเล่นออกมาแล้วนะครับประกาศ Figuarts ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Kamen rider Gavv นะครับก็อืออ่า ก็ถือว่าเร็วนะถามว่าเร็วไหมต้องต้องบอกเลยว่าเร็วนะฮะรู้สึกถึงความเร็วของพี่เขานะฮะในการออกนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะออกมาใน body ปกติเนาะอย่างที่เคยทำกับ ตัวยุคก่อนๆนะฮะคือรู้สึกว่าตั้งแต่ยุคเรวะมานี่ก็คือจะใช้ body แบบนี้ตลอดเลยนะครับผม เท่าที่ดูในภาพโปรโมทตอนนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคล้ายกันนะแต่ว่า ในชิ้นส่วนเนี่ยถ้าเราเห็นตามเกาะนะฮะไอ้ร่างของ Popping Gummy เนี่ย มันเป็นเยลลี่เนาะแล้วก็ตามต้นฉบับมันก็จะเป็นแบบใสๆนะฮะถ้าเกิดเราสังเกตที่หน้าอกนะก็จะเห็นว่ามันใสนะซึ่งผมเดาว่านะผมเดาว่าที่อื่นก็น่าจะใสเหมือนกันนะพวกเกาะแขนเกาะขาหัวไหล่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ทีนี้เออมันเคยมีประวัติอย่างนี้กับ การทำสีแบบเนี้ยแล้วไล่เฉดแบบเนี้ยในส่วนของที่เป็นท่อรถของ Kamen Rider The First นะฮะท่อเขาก็จะมีการไล่เฉดอย่างนี้นะไอ้ สีม่วงสีเหลืองสี ฟ้านะฮะพอนานๆไปมันซีดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยยังไงมันจะยังไงมันเอ่อมันจะซีดไหมหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูทรงแล้วนี่อันนี้ก็คือคิดไปก่อนล่วงหน้าว่าถ้าเกิดในกรณีซีดเนี่ยมันก็เออยังบังบังพ่นเติมได้ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมเรื่องนี้ก็ไม่ได้น่าห่วงนะฮะ มองภาพรวมแล้วเนี่ยจากภาพโปรโมทของเขาก็ทำออกมาให้มันคล้ายๆกับในโปสเตอร์นะฮะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย สวยเออเอาจริงๆเนี่ย ยุคเรวะมาเนี่ยตอนที่ทำตัวแรกแล้วออกมาใน body รุ่นธรรมดาก่อนนะฮะยังไม่ใช่รุ่นของ iPhone เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำออกมาแล้วมันค่อนข้างที่จะคล้ายแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวสูท actor นะฮะเออมันจะมันจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะทุกตัวเลยแทบจะทุกตัวเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันก็โอเคแล้วนี่หว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันก็มันก็ดีแล้วนี่หว่ามันก็ได้แล้วนี่หว่า แต่มันก็จะมีหลายๆตัวที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอนะเว้ยแต่ว่าพอเขาทำออกมาเป็นรุ่นของ iPhone หรือว่าไอชินโกโชเนี่ยมันก็ up level ขึ้นไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเนาะก็ เล่นอันนี้ไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้รุ่นกล่อง iPhone มันจะออกเมื่อไหร่เนาะ ผมว่าอันนี้ก็ โอเคแล้วนะฮะไอ ลูกเล่นเข็มขัด ก็น่าจะปั่นได้เหมือนกันนะฮะแต่น่าจะติดตรงที่โกจิโซเนี่ยก็จะ มาเท่าที่ดูนี่ก็จะใสๆมาเลยนะไม่ได้มีสติกเกอร์หรือว่าไม่ได้ถูกทำสีมานะครับมันก็จะใสๆมาจะต้อง เดี๋ยวคงมีคนทำสติกเกอร์ออกมาแปะแล้วมั้งเดานะเดาว่าอย่างนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีทีมงานที่เขาก็จะทำสติกเกอร์ออกมาแปะตามไอ้พวก gadget อะไรพวกนี้ของ Figuarts นะฮะเพิ่มรายละเอียดให้มันนะนะสวยสดงดงามสวยสดงดงาม สำหรับตัวนี้นะฮะสนนราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เยนนะครับสินค้าวางจำหน่ายในเดือนมกราคมปีหน้า <laughs> ปีหน้านะก็ รอกันไปยาวๆนะฮะใครที่ มีร้านประจำก็ไปจับจองแล้วก็นั่งรอนอรอกันไปยาวๆนะครับแน่นอนตัวนี้ผมก็คิดว่าผมก็ต้องไม่พลาดแต่ที่เราสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ การที่ เขาห้อยหัวเอาไว้นะครับมันจะมีวงเล็บห้อยหัวเอาไว้ว่าเป็น first production แล้วก็ยังไม่รู้ว่าว่าไอ้ first production ที่เขาห้อยเอาไว้เงี้ยมันมันหมายความว่ายังไง คืออันนี้เป็นภาพโปรโมทแรกแล้วก็สินค้าระหว่างนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะฮะหรือว่าเอ๊ะมันจะมีเวอร์ชันอื่นหรอหรืออย่างไรอันเนี้ยยังไม่รู้นะครับก็ต้อง รอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่า พี่เขาจะ ออกมาเป็นแบบนี้จริงๆตั้งแต่แรก ก็ไม่ติดนะผมว่าเท่าที่ดูในภาพเนี่ยถ้ามันจะเป็นเวอร์ชันนี้ออกมาแล้วเราว่ามันก็ก็โอเคแล้วแหละนะฮะ ไม่รู้ภาพโปรโมทเขาจัดแสงสว่างไปหรือเปล่านะเลยแอบเห็นเกาะมันจะดูแบบ สีมันจะดูอ่อนๆไปหน่อยหนึ่งไม่ค่อยหลดไหลสักเท่าไหร่นะฮะ เอาละจ้ะและนี่ก็คือข่าวสั้นประจำวันนี้นะครับยังไงก็ไปส่องๆกันดูนะฮะสนใจก็จับจองกันนะจ๊ะ